อ่าสวัสดีน้องเอวา
ไปทางพุ้น
วันนี้มาโรงเรียนใช่ไหมมาแต่เช้าวันศุกร์ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ย ฮะ อ่าน้องขี่คนเดียว ขี่คนเดียวเลยเพื่อนยังไม่มาเนี่ย อ่าเดี๋ยวพ่อโยกช่วยเออเออ อ่า
เออ
อ่าระวัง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 หกล้ม เอาไปไหนต่อเนี่ย เนี่ยน้องมาแต่เช้า เอาไปขี่ชิงช้าอ่า เออไปไหนต่อไปไหนต่อ อ้าวชิงช้าด้านไกลนู่น ที่นี่สนามโรงเรียน
เอามัน มันเลอะแบบมีเปียกน้ำมันอะเปียกน้ำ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 
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านเจีย
เอาเอาเอาวิ่งไปไหนเลย
อะไร
โอ้โห
อ้าวอ้าวระวังนะระวังนะระวังนะ
แข็งแรงมากอ่ะ หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสาม
ตึม <laughs> อีกครั้งหนึ่ง
อีกทีไหมอีกทีไหม
โอ้
อ่าหนึ่งสอง
สนุกมาก
สาม
เอ้า
อ่าไม่ยอมอ่ะ ขึ้นมาโยกเลยขึ้นมาโยกเลย อ่า
โอ้โห
อ่าชอบมากชอบมากมันมัน
แฮม
มันเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนเลยอ่ะเมื่อเช้าร้องไห้งอแง
แฮมเลย
ไม่อยากมาโรงเรียน
โอ้ปล่อยมือได้ด้วย
ไปเจอของเล่นเขาให้ ชอบมากเลย
เอาช้างโยกมั่ง
อ่าช้างโยก นี่เป็นช้างโยก อ่าอ่าไปไหนต่อไปไหนต่อ
โอ้ตรงนี้มันอันตรายนะ เด็กๆต้องระวัง
อ่าระวังนะไม่ถึงไม่ถึง
สูงมาก
ระวังระวัง
มันเป็นของเด็กโต
ระวังมือหลุดระวังมือหลุด
อืมชิงช้าดีกว่า
อ่านั่งชิงช้าดีกว่า อ่าอ่า ไม่ได้นั่งไปทุกอันเลยไง <laughs>
โอ้
นั่งทุกอันเลย
โอ้
อ่าระวังวิ่งอ่ะ ระวังนะวิ่งอะไรหกล้ม อ่า อ่าไปไหนต่อไปไหนต่อ
เอาเอาเอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน อ้าวไม่มีเพื่อนอยู่อีกข้างหนึ่ง <laughs>